ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตกันในส่วนของซีรีส์วายเดือนมีนาคมค่ะคุณผู้ชมมีซีรีส์วายอีกหลากหลายเรื่องเลยที่เรามาอัปเดตกันแล้วแต่ละเรื่องค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าน่าดูมากๆวันนี้เราคัดมาสี่เรื่องสุดพิเศษมากๆสำหรับเดือนมีนาคมจะมีเรื่องอะไรบ้างคุณผู้ชมมาดูเลยค่ะเรียกว่าเป็นซีรีส์น้องใหม่แต่มาแรงแซงทางโค้งมากๆสำหรับซีรีส์เรื่อง The Tuxedo สูทรักออกแบบนะคุณผู้ชมค่ะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของสูทอ่ากับการออกแบบรวมไปถึงค่ะบทบาทเนี่ยระเมียดระไมมากๆนะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยมีซีนในส่วนของโรแมนติกในส่วนของทำให้เราได้จิ้นด้วยคุณผู้ชมเรียกว่าดารานักแสดงทางช่องสามเนี่ยเขาคัดมาไม่ธรรมดาจริงๆสามารถรับชมได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะชื่อภาษาไทยนะสูทรักออกแบบหรือ The Tuxedo ค่ะทางช่องสาม plus นะผ่านแอปพลิเคชันวันเสาร์ที่ต้องบอกแบบนี้ว่าทุกวันเสาร์ช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิการับชมได้นะจ๊ะทางช่องสาม plus ค่ะเอามาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยเรารอมานานแล้วอยากดูมานานแล้วสำหรับซีรีส์วายเรื่องนี้นะคะต้องบอกค่ะคุณผู้ชมชื่อภาษาไทยเนี่ยกระซิบเลยนะเมนูลับฉบับแก้มยุ้ยนะคะคือเรื่องราวเนี่ยเกี่ยวกับ การทำครัวเรื่องราวเกี่ยวกับการทำอาหารการ cuisine ต่างๆเนี่ยนะคุณผู้ชมแต่มันมีความน่ารักมันมีความกลมกล่อมเหมือนรสชาติของอาหารค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าพี่เล็กซี่รสชาติอาหารมันก็จะมีเปรี้ยวมันเค็มเผ็ดใช่ค่ะซีรีส์เรื่องนี้มีครบรสนั่นเองนะคะเมนูลับฉบับแก้มยุ้ยค่ะสามารถติดตามรับชมได้ที่ช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี นะคะช่วงเวลาเนี่ย ยี่สิบสามนาฬิการรับชมกันได้เลยนะจ๊ะซีรีส์วายแต่ละเรื่องเห็นไหมสองเรื่องมาเนี่ยคุณผู้ชมต้องเกาะจอรอดูเลยนะคะเรื่องต่อไปเรื่องนี้เล็กซี่ก็แอบกระซิบมาแอบบอกเลยนะคุณผู้ชมว่าเรื่องนี้ชื่อเรื่องแปลกมาก มีชื่อเรื่องว่าคุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้ นี่คือชื่อเรื่องของซีรีส์วายจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ หลายๆคนบอกพี่เล็กซี่เรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไร แม้ชื่อเรื่องเขาก็บอกอยู่แล้วคุณหมอครับ ผมมารับวิญญาณคนไข้นะคะเรื่องนี้ค่ะเป็นเกี่ยวกับความลึกลับนั่นเองแล้วก็วิญญงวิญญาณนะแล้วก็เกี่ยวกับคุณหมอด้วยนะคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพล็อตเรื่องที่น่าติดตามและน่าสนใจอย่างมาก ดารานักแสดงค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าเป็นน้องที่ฝีมือในการแสดงก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกันนะคะออกอากาศทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะคะช่วงเวลา ห้า ทุ่มหรือ ยี่สิบสาม นาฬิกานั่นเองค่ะติดตามได้เลยค่ะเดือนมีนานี้นะอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็หลายๆคนรอคอยนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการถ่ายทำกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะสำหรับซีรีส์วายของทางช่อง สาม เอช ดี อย่างซีรีส์วายเรื่อง คุณหมีปาฏิหาริย์ค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยจับตามองนะคะเพราะว่าได้น้องอินกับน้องจ๊อบนะคะมาโชว์ฝีไม้ลายมือในซีรีส์เรื่องนี้และคาดว่าปลายเดือนมีนาคมค่ะเราจะได้รับชมกันอย่างแน่นอนสำหรับซีรีส์วายที่หลายๆคนเนี่ยรอดูและหลายๆคนติดตามเพราะว่าซีรีส์นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะในนิยายเนี่ยน่าติดตามมากในนิยายสนุกมากและคาดว่าพอทำเป็นซีรีส์เนี่ยนะสนุกเช่นกันค่ะเราจะอินเราจะฟินไปนะฮะกับคุณหมีปาฏิหาริย์นั่นเองออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่อง สาม เอส ดี นะคะเห็นไหมคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่แค่สี่เรื่องสำหรับซีรีส์วายที่จะออกอากาศในเดือนมีนาคมนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหลากหลายเรื่องเลยสำหรับซีรีส์วายตอนนี้ค่ะธุรกิจหรือว่าตลาดของซีรีส์วายของประเทศไทยเนี่ยดังไกลไปสู่ตลาดโลกเรียบร้อยแล้วนี่คือความภาคภูมิใจนะของคนไทยอุตสาหกรรมของซีรีส์วายค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นธุรกิจหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่เชิดชูและโกยรายได้ให้กับประเทศไทยไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นควรสนับสนุนซีรีส์วายค่ะวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ Maya Hot News ค่ะรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเราผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่ Maya Hot News ช่อง ห้าสิบสอง เอส ดี รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมตอนนี้เล็กซี่ขอตัวไปดูซีรีส์วายต่อแล้วค่ะ